สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่างมีนานะคะ วันนี้ช่างมีนาจะพามาตัดทรงเปิดข้างข้างหลังรากไทรนะคะ ทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ ช่างมีนาก็จะแบ่งผมนะคะ ข้างซ้ายข้างขวาเลยค่ะ ในการแบ่งผมนะคะ ช่างมีนาก็จะใช้หวีซอยในการแบ่งนะคะ ทุกคน และขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาจะใช้นะคะฟันรองในการเปิดข้างๆไปเลยนะคะ ในการเปิดนะคะให้เราไถนะคะ แนบไปเลยแบบนี้เลยนะคะ ไถย้ำๆนะคะ ตรงไหนที่มันไม่ขาดนะคะ ให้เราไถเลยค่ะ ฟันรองนะคะ ทุกคน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแหว่งอะไรนะคะ โอเค และขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาจะใช้หวีใหญ่ในการเก็บตรงรากไทรนะคะ ให้เชื่อมกับตัวที่เราเปิดข้างนะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ ทุกคนในการเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ยกซอยแบบนี้นะคะ ตรงผมยาวๆนะคะ ให้เรายกซอยขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้ฟันรองเป็น หนึ่งจุดห้า ในการเปิดข้างๆนะคะ ทุกคน ในการเปิดข้างๆนะคะ ให้เราไถแนบไปเลยค่ะ ทุกคน แบบนี้เลยนะคะ ไถแล้วยกขึ้นไปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาจะลบเหลี่ยมนะคะ ให้เราใช้หวีใหญ่ในการลบเหลี่ยมนะ เก็บแบบนี้เลยค่ะ ในการเก็บนะคะ ทุกคน ตั้งหวีแล้วก็เก็บนะคะ ใช้มุมปากนะคะ ในการเก็บแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะปรับฟันนะคะ เก็บเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นแนวตั้งแล้วก็เก็บนะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาจะใช้ ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ในการกันขอบนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ในการกันขอบสร้างนะคะ ไกด์ไลน์เส้นก่อนนะ เพื่อที่จะใช้ใบมีดนะคะ มากันซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบก็จะดูคมนะคะ ทุกคน ทรงผมก็จะดูชัดเจนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ ในการกันขอบนะคะ ให้ใช้มุมปากนะคะ ข้างซ้ายนะคะ ในการกัน ตรงหลังหูนะคะ ให้เรากันเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ทุกคน ในการกันนะคะ และตรงนี้นะคะ เราก็จะกันเป็นเส้นตรง ให้เรากันเป็นเส้นทับเส้นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กันแล้วก็ยกแบบนี้เลยค่ะ เส้นก็จะออกเป็นตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน ข้างนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้เรากันเส้นทับเส้นนะคะ ให้ลงมาแบบนี้นะคะ เป็นเส้นแนวตรงนะคะ ทุกคน ส่วนข้างหลังนะคะ ให้เรากันเป็นรูปตัว U นะคะ ถ้าเรากันเป็นรูปตัว U ก็จะรับกับทรงข้างหน้าที่เรากันเป็นตัวสระอานะคะ และก็ตรงข้างๆนะคะ ก็จะรับกันดีนะคะ เหมาะกับทรงนี้มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ให้เรากันยกกันยกขึ้นอย่างนี้แบบนี้เลยนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรากันนะคะ เข้ามุมนะคะ มุมขวา มันก็จะกลายเป็นรูปสระอาลงมาสวยงามมากๆนะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาก็จะใช้ใบมีดโกนนะคะ มากันซ้ำอีกรอบนึงนะคะ เก็บไรผมอ่อนๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ขอบก็จะดูเด่นดูชัดนะคะ ดูคมขึ้นมานะคะ ทุกคน และขั้นตอนนี้นะคะ ช่างมีนาจะใช้ฟันนะคะ ศูนย์จุดห้า นะคะ ในการลองฟันแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาจะซอยผมข้างบนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็จะติดกิ๊บก่อนนะคะ แบ่งผมก่อน เพราะว่าผมลูกค้าจะยาวเกินไปนะคะ ให้เราแบ่งก่อนครึ่งนึง แล้วก็มาซอยข้างหน้านะคะ ทุกคน ในการซอยนะคะ ให้เราดึงนะคะ ตึงๆนะ ให้เราสร้างไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็หยิบนะคะ ตรงไกด์ไลน์ แล้วก็มาประกบ แล้วก็ซอยออกแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน ดึงให้ตึงๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ซอยออกแบบนี้เลยค่ะ ในการตัดออกแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้หวีในการหวีเช็คนะคะ ว่าตรงไหนยังไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ให้เราตัดนะคะ ทุกคน แบบนี้นะ ตัดแบบเฉียงๆลงมานะคะ ทุกคน เราก็จะซอยแบบสไตล์ทูบ็อกนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ซอยให้เป็นเหมือนหน้าม้าหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้ทื่อมากนะคะ ทุกคนซอยแบบสไลด์ลงมาแบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็ต้องซอยนะคะ ถ้าข้างไหนที่มันไม่ซอยข้างไหนยาวค่ะ มันก็จะไม่เหมาะนะคะ ทุกคนมันก็จะไม่เหมาะกับทรงผมนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ให้เราจับแล้วก็ซอยแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน จับนิ้วแล้วก็ซอยออกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ดึงแล้วก็ซอยออกนี้นะคะ ดึงเป็นช่อเป็นช่อแล้วก็ซอยออกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ใช้หวีนะคะ สอดแล้วก็ใช้กรรไกรในการซอยแบบนี้ก็ได้ค่ะ วิธีนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน ในการตัดผมนะคะ ใช้หลายเทคนิคนะคะ ผสมผสานก็ได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ซอยแบบนี้เลยค่ะ ข้างหลังก็จะดูสลวยพลิ้วๆนะคะ ทุกคน ไม่ดูหนา ไม่ดูทื่อมากๆนะคะ ในการใช้กรรไกรคมนะคะ มันก็จะเกิดความทื่อนะคะ แล้วเราก็ค่อยใช้กรรไกรฟันปลามาสับปลายผมให้มีความพลิ้วลงนะคะ ทุกคน นี่นะคะเราก็จะตัดนะคะทุกคน แบบนี้เลยค่ะซอยแล้วก็ มันสังเกตกระจกนะคะ ว่าตรงไหนยังไม่โอเคนะคะ ให้เราตัดนะคะ เข้ากับทรงผมนะคะทุกคน นี่นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้กรรไกรฟันปลาในการสับปลายผมนะคะ สับนะคะหนึ่ง สอง สามแล้วดึงออกแบบนี้เลยค่ะ สับปลายผมนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการสับปลายผมแล้วก็ซอยผมข้างบนและข้างๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับทรงเปิดข้างรากไทรนะคะ หรือเรียกอย่างก็คือทรงมัลเลตนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ และกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างมีนานะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย